สวัสดีครับพบกับตะพูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยครับวันนี้เราพามาตัดขนุนแก่ครับตัดขนุนแก่ เด็กเทคนิคง่ายๆเลยนะครับง่ายๆครับมือใหม่ๆนะครับมือใหม่ นี่ครับผม ลองตาจัดครับขึ้นตาจัดพันนี้นะฮะ ลองตาเป็นสีน้ำตาลจัดนะฮะตาบานจัดนะฮะ และอันดับ2ครับ ดูใบน้ำเลี้ยงครับ ใบน้ำเลี้ยงจะเป็นสีเหลืองครับผมง่ายๆครับเนี่ย นะฮะ ใบน้ำเลี้ยงจะเป็นสีเหลืองครับ อันดับ3ครับกรีดยางครับ ข้นเหมือนน้ำข้าวครับผมนี่ฮะ นี่ฮะ แก่หมดแล้วนะครับเราจะตัดครับ ฮึบ ฮะ นะฮะ ตัดก็ให้มันถึงนี่เลยครับผมเพื่อว่า มันจะได้แตกช่อดอก ถัดไปคือตรงนี้เลยนะฮะ นี่ฮะ ลองตาอันนี้ฮะ ลองตาสีน้ำตาลเข้มครับผมเนี่ย นี่พันเพชรราชาครับ นี่ฮะ ต้นนี้ได้ประมาณ นี่ฮะ นี่ฮะ ตัดรูดต้นเลยครับผมนี่ฮะ นี่ครับแก่นะฮะ ง่ายๆครับ นี่ฮะ ล่องตาครับล่องตา เนี่ยล่องตาเป็นสีน้ำตาล นะนี่ครับ ล่องตาสีน้ำตาล ฮะเนี่ย แล้วใบน้ำเลี้ยงจะเป็นใบเหลืองครับผม นี่ฮะเห็นไหมฮะง่ายๆครับเทคนิคตัดขนุนแก่ง่ายๆนะครับช่วงนี้ก็ตัดแก่ๆมันจะดีอย่างครับเวลาสุกปุ๊บเนี่ย มันจะ เหลืองมันวาวครับผม โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับตัดขนุนแก่ง่ายๆใครๆก็ตัดได้ครับผม